หาลูก
แจ๊คกี้ก็ไม่เข็ดนะครับโดนลุงหยกกินทุกวัน คนละมือบอกตรง
วันละนิดวันละหน่อยค่ะไม่เยอะค่ะ
ๆบอกตรงๆว่าคนละมือนะครับ
วันนี้ต้องกินคืนค่ะ
โอ้โห
โอ้โหลุงหยกรังแกคนเมาเอ้
เฮ้ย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 
ยแจ็คกี้มาสองตั้งเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่ต้องตั้ง
ไม่ต้องตั้งนะ
โอ้ย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ยสวยจัดนะอย่างเงี้ย
แจ็คกี้มา2 เมตรอย่างงี้ไม่ต้องทำอะไร
โอ้โหลงกลางรูเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ได้มาแบบไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ไอ้เหี้ยลุง
โอ้ยการ
ยิงไซส์ก็ดีแล้วกู
โอ้ดีนะขาวเดินลงไกล
ลูกนี้ก็เหมือนลูกจ่อเลยครับสำหรับลุงหยก
ลุงหยกรังแกคนเมากัญชาค่ะ เคล็ดอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรมันจะสวยขนาดนั้น
แจ็คกี้มาสี่เปล่า
โอ้ย
โอ้สบายแล้ว
สวยเกิน
สบายแล้วค่ะ กันนะคะ
ชิบหายยิงสองไม้เปลี่ยนสองที เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยได้คืนลูกนึงเว้ย
เหลือสองโอ้โห
เหลือสองเหลือสอง
ทำยังไงวะ แตกไปอีก
โอ้โหเกือบเข้า
เฮ้ยเกือบแตกเปล่า ทำไมแข็งปล่อยคิวไม่ตรงเลยวะลูกหยก
ห่างชั้น
เออ
ห่างชั้นวันนะ
กินได้แต่จ๋าคนเดียว ไก่ดอน
โอ้ยแรง
กันดีเหรอคะ
เออเจ้าขาวติดชิ่ง
แข่งนิดเดียวจริงๆเลย เปลี่ยนคิวดีกว่า ลมไม่ดีเรากดคิวไว้ก่อน เปลี่ยนอยู่2 เมตรนะคะ
เออ
สะบัดถูก
อะไรวะ
นี่เริ่มสะบัดถูกแล้วเอ้า สะบัดไกลๆก็ยังดี
เช็ดนะลูกเนี้ย
เช็ดหลุมกลางหรือหลุมไหน
กลางไง
ปาดหน้า
โอ้ไม่เอา ว่ะ
โอ้โหดวงดีจัง
ไอ้เหี้ยอะไรวะน้ำหนัก
เหนื่อยไหมกันเหนื่อยไหมเนี่ย
โทรศัพท์ใหม่เข้า YouTube ได้ไหม
ฮะ
เข้า YouTube ได้ไหมไอ้เข้าเร็วเนาะ
กำลังให้เมียพยายามอยู่
โอ้โห
จ่อยแล้ว ไม่เคยจำอะไรได้สักอย่างเลยบัญชีอ่ะ มีแต่เมียจำ ถ้าเมียทิ้งไปก็จะทุกอย่างสูญสลาย
โอ้โห สุดๆ
เหลือหนึ่งค่ะ ทำตัวกินเหลือง
ทำตัวกินเหลือง โอ้โห ไอ้เหี้ยดีดตัวขึ้นมากินแดง มันต้องยิงแรงนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
กินแดงลูกไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
โอ้โห มันยิงเบาอะเข้าไปแล้วแต่มันต้องยิงแรงนะครับเพราะมันต้องดีดตัว ไม่หมดก็เหลือน้อย
พี่เมาเกินไป
โอ้โหยิงแบบมี follow through
มังกรเจ้าค่ะ
โอ้โหยิงแบบมี follow through โอ้โห สุดๆยิงแบบมี
ลุงยกมาหนึ่ง
follow through
จะได้เปล่า
ลูกนี้ได้
ได้
พี่โย ถุง โย
นะ
ถุง
เออที่จะไปทำให้กับไปตอนจริง
เจอแล้วใช่ไหม
มันเป็นถุงหนา มันใช้ไม่ได้ต้องใช้ถุงบางว่ะ จะไปตอนกิ่งไม้ขาย มิลเดียว สกอร์อะไร
ลุงยกมาสอง
ลุงหยกมาสองนะครับลุงหยกข้ามมาแล้วนะครับ
โอ้ยเมา
ไอ้เหี้ยยิงแบบมี follow through วันนี้ว่าเอาดีว่ะ
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยขาแตกเลย
ขอไปดูเปล่า
สกูหยุดกิน
ชมพู
ชมพูเอาแล้วไม่ทำตัวมากลูกนี้ กินชมพู
สาม ลุงยกรังแกคนเมา
เหวี่ยงตัวเล็กน้อยนะ โอ้โห
บัดหมูกิ๊กแดง
ไอ้เหี้ยดูตัวสิ โอ้โหเหี้ยตัวสวยจัด
ยกมาสามนะคะ
มา3 เมตร ศูนย์กลาง
ไม่หมดก็เหลือน้อย
ยิงไซส์เนี่ยโอ้ย ไซส์มากินดำหลุมกลาง เฮียติดไซส์เล็กน้อย
เอออย่าลงโอ้โห
เหลือสอง คนละมือเลยครับสำหรับลุงหยกกับแจ๊คกี้นะครับ ใครอยากเป็นนายทุนให้แจ๊คกี้สกิดได้แจ๊คกี้ได้เลยครับลุงหยกสู้ทุกราคาครับสำหรับแจ๊คกี้
ไอ้ลงว่า โดนชมพูนะ
กันดิ
เอ้า
โอ้ยยังโดนแดงโดนแดงโดนแดง
ฮะ แดงเหรอ
โดนแดงครับ
ยกมาสาม
แม่งเกือบโดนโกงอีก
เมื่อกี้เหมือนจะโดนโกงยังไงก็ไม่รู้ครับพี่ เหมือนโดนชมพู
โอ้โห หมายแม่งก็แม่นเกินดูทำตัวดูน้ำหนัก
สี่ค่ะ
โอ้โห ชิบหายถ้าไม่มีกล้องจับไว้นี่ไม่รู้เลยนะดูน้ำหนักไอ้เหี้ยดีมีกล้องจับไว้
ห้าโอ้โหดูตัว
ดูตัวเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ยิงแม่ง
ต้องสู้กับพี่ต้นแล้วมั้งหรือว่ายังก่อน
โอ้ยังสู้ไม่ไหว
ยังก่อนเนาะ
ต้นมอกอแม่งร้ายกาจ โอ้โห ใส่ยึด ใส่ยึดกินน้ำตาล
ลุงโยกมาสี่ ไม่
ไอ้เหี้ยใส่ยึด ไอ้เหี้ยเสียดายชิบหายเลย
เดี๋ยว
กันนะลูกเนี้ย
สู้ไปเลย มีสี่แล้ววะ
การไม่ประมาท4 เมตรนะลูกยกมี4ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กลับหมดโต๊ะเลยจังหวะได้ด้วย โอ้ไป
โอ้โห
6 เมตร
ตาย ยิงลงอย่างนี้ อย่า
โอ้โหดู
มะละกอ
แม่งดึงตัวถ้ายิงเบาเข้านะ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องกินน้ำำตาลนะ ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งเป็นเม็ดโอ้โหขาวก็แตก โดนอีก6 เม็ดแล้วค่ะ
แม่งโอ้โหทำไงมากินน้ำตาลเลยเนาะ
ทำให้สนุกตัวเองดีกว่า
กดไซส์ กดไซส์ โอ้โห
6 เหลือ 4 ค่ะ
ไอ้เหี้ยกดไซส์
เปิดได้เปล่า เปิดได้ดิ
เปิดได้เปิดได้กูไม่น่ากดไซส์เลย
อ้าวทำไงทีนี้
ไอ้เหี้ยกะลงมากินน้ำตาล
โอ้โห แม่งยังไม่จ่อให้เขาอีก
โอ้ต้องมี follow through แล้วเนี่ยลูกเนี่ย
โอ้โหทูนะ
น้ำหนักดีซะด้วย ไอ้เหี้ยเขียวไม่เข้า โอ้โห เสียดาย
ติดดอกโอเค
แก้ตัวครับ
ยกเหลือ4 เมตรค่ะ มีโอกาสอยู่ โอ้โหเช็ดลงแล้วยก
โอ้โห
สนุกตัวเองค่ะ
ไอ้เหี้ยเกินไป
4 เป็น 5สนุกตัวเองค่ะ เห็นเหรอ
เห็น
อ้าวขอยิงสีน้ำตาล5 เหลือ 3เปล่า
ไอ้เหี้ยเหลือ3เลยกู
ไม่คุ้มเลยเนาะ
ไม่คุ้มเลย
กันค่ะ กันให้ลุงหยกค่ะ
ไอ้เหี้ยเช็คเขียวระดับเทพ
กันให้ลุงหยกค่ะ โอ้โหกันหรือจ่อ
หมดโต๊ะหรือเปล่า โอ้โห
ตายแล้ว
น้ำเงินเอาไม่ได้ต้องสกรูสุดๆเลยนะแจ๊คกี้
โอเค
โอ้โห
เตะน้ำเงินค่ะ
เตะน้ำเงินมากิน
3 4
ไอ้เหี้ยจินตนาการสุดยอด แม่งโคตรจินตนาการเลยนะครับ น้ำหนักสวยแล้วอะ
เออ
ไอ้เหี้ยน้ำเงินไม่เข้า โหลูกเมื่อกี้จินตนาการแม่งโคตรสุดยอดเลยอะ
แม่งยิงอะไรวะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ยิงยากค่ะ4 เมตรนะ
คงเป็นวิชาเก่า
5 เมตร
ที่เขาว่าไม่ใช่คน
โต๊ะ
มารยาลอยเล่ห์กลฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง
หมดค่ะ6เป็น 7 8เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเลย
เหี้ยแม่ง
ยัง
โอ้โห
6 เมตร
เหลือเชื่อ
ไม่ ผ่านมาแล้ว โอ้
โอ้
ย
10 เมตรครับ
โอ้ ย
10 เมตรก็วันนี้10 เมตร
พอ
โอ้โห
เลิกเล่นแล้วครับเลิกเล่นตลอดชีวิต